รวมถึงท่าน นายกรัฐมนตรี พวกเรา มีชีวิต เหลืออีกเท่าไหร่ ทั้งชีวิตตัวเราชีวิตการรับราชการ ทุกท่านครับ เรารู้สึกยังไงต่อแผ่นดินนี้ ถามตัวเองสิครับว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนอะไร บางคนอาจจะบอกว่าอยู่บนพื้นดินพื้นหินพื้นไม้พื้นปูนสนามคอนกรีตสนามหญ้า เรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนซากเถ้าซากกระดูกซากความเสียสละของบรรพชนในอดีตที่ยอมสละเลือดเนื้อและชีวิตทับถมจนเป็นผืนดินให้เราได้มีชีวิตอยู่อย่างทุกวันนี้ ท่านรู้สึกยังไงต่อแผ่นดินนี้ครับ อยากเสียสละใช่ไหมครับ สิ่งที่ปิดกั้นความเสียสละของท่านคืออะไรครับ ความเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ วันนี้เราทั้งหมดจะก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวกันลองมาดูเลยครับว่าวันนี้บรรพชนฝากความรู้สึกอะไรไว้ให้กับทุกท่านครับ อันอังคาร สังขาร ของกูนี้ บัดนี้ผ่านสี่ร้อยปีหามีไม่ ถึงตัวกูกายกูจะจากไป วิญญาณใสยังอยู่คู่แผ่นดิน ก็แผ่นดินผืนนี้หรือไม่ใช่ ที่กูสู้กู้ไว้ให้ลูกหลานบัดนี้เหลนโหลนอยู่สุขมานานถึงปราดปรานยานยังอยู่คู่พวกมึงกูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระนำคนไทยสู่ชัยชนะมิรู้สิ้น ปณิธานรักไว้ซึ่งแผ่นดินมิลาเลือนลืมสิ้นแม้สิ้นปาน แผ่นดินผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ มันผู้ใดคิดมุ่งหลายต้องตายสิ้นเหตุเพราะกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดินยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนานกรุงศรี เคยคุกคีด้วยสีเลือด แผ่นดิน เคยลุกเดือดเลือดโลมไหลแต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทยแม้ไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เองขอลูกหลานไทยอย่าเหลิงไหลยามไหลศึกจงสำนึกคุณกษัตริย์ชาติศาสนากูองค์ดำกำดาบปราบชีวาจึงรักษาสืบแคว้นแผ่นดินไทยตลอดชนชีพกูต้องสู้รบหมื่นแสนศพทหารกูสู้ถวาย ละเลงเลือดหลั่งลินจนสิ้นกายให้มึงได้อยู่เย็นเช่นทุกวัน กู เอาชีพแลกไทยให้มึงอยู่ กูหวงห่วงชาติกูอยู่บนสวรรค์ มึงคิดอ่านใดอยู่กูรู้ทัน คิดสร้างสรรค์หรือคิดการผลาญแผ่นดิน ถ้ามึงรักภักดีพลีต่อชาติ มึงจะคลาดแคล้วภัยใดๆสิ้น ถ้ามึงชั่วเลวร้ายขายชาติกิน มึงจะสิ้นชีพม้วยด้วยดาบกู
ปวงเทพเป็นพยาน พระเจ้าหงสาประพฤติพานคิดทำร้ายเรา สืบแต่วันนี้ไป อยุธยากับหงสามิได้เป็นปัตตภีเดียวกัน ขาดกันแต่บัดนี้ ชั่วกาลปวสาน ไม่เคยกลัวเป็นตัวจำนำ มันเขี้ยวกล้ำฝึกสาตราวุธ หกพรรษาเพียงพอพิสูจน์เชี่ยวชาญยุทธพิชัยสงครามเสือคลืนคำคิดชำระแค้นปลดปล่อยแดนให้พ้นการจองจำ มังสามเกลียดหรือจะสู้องค์ดำในสงครามยุทธหัตถี